ในคลิปนี้ก็จะเป็นการดิฟฟังก์ชันพหุนามต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วลืมไปสูตรหนึ่งนะครับ ก็คือ ดิฟ ค่าคงที่ จะได้ศูนย์ ค่าคงที่ก็คือ อะไรก็ได้ที่กดในเครื่องคิดเลขได้ เช่น log pi กดในเครื่องคิดเลขได้ก็เป็นค่าคงที่ เอ่อ e e นี่ก็เป็นค่าคงที่ ไม่เชื่อลองกดดูนะ calculator เปิดขึ้นมา กด pi log pi log เนี่ยหาได้ แสดงว่าเป็นค่าคงที่ก็ลอง เดี๋ยวลองดูโจทย์ดูนะ แล้วก็ต่อจากครั้งที่แล้วก็คือ ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องพวก บางรูป เช่น นี่เลย diff ของ หนึ่งส่วน x ลบด้วย square root x บวก บวก ค่าคงที่ log pi เท่ากับเท่าไหร่ จำสูตรครั้งที่แล้วได้ไหมก็คือ ผลบวก จ่ายกระจายดิฟเข้าไปในผลบวกผลลบได้ ลบ diff ของ root x บวกด้วย diff ของ log pi นะ log pi ทำต่อ diff ของหนึ่งส่วน x เนี่ยเนี่ยไอ คือคุณไม่มีสูตรใช่ไหมหนึ่งส่วน x เนี่ย แต่ถ้าเกิด ไอหนึ่งส่วน x อ่ะมันคือ x ยกกำลังลบหนึ่ง อ่า จำไว้เลยนะหนึ่งส่วน x คือ x ยกกำลังลบหนึ่งถ้าเกิดเป็นหนึ่งส่วน x กำลังสองก็คือ x ยกกำลังลบสอง คราวนี้มีสูตรแล้วหาได้แล้ว อ่ะเอาไว้ก่อน คราวนี้ไอ้ diff root x เราก็ไม่มีสูตรใช่ไหมเหมือนเราไม่มีสูตรแต่ที่จริงเรามี ก็คือเราเปลี่ยนไอ้ root x เนี่ยเป็น x ยกกำลัง หนึ่ง ส่วนสอง ก็หาได้แล้ว diff ค่าคงที่ได้เลย log pi diff log pi ก็ได้ ศูนย์นั่นเอง ถ้าเกิดตรงนี้เป็น log เป็น diff ของ log pi x มันก็จะได้ log pi นะ แต่นี้เป็น log pi เฉยไม่มี x ก็เลยได้ศูนย์ diff ของนี่ได้ได้ลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณ x ยกกำลังกำลังลบลงหนึ่งก็เหลือสอง ลบด้วย diff ของ ลอง diff ละ ดึงกำลังมาไว้ข้างหน้า กำลังมาไว้ข้างหน้า กำลังลดลงหนึ่ง หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่ หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่มัน เราเปลี่ยนหนึ่งอะเป็น สองส่วนสองได้ไหม ได้ แล้วคราวนี้ไอ้หนึ่งหนึ่งข้างบนอะ ลบกับสอง หนึ่งลบสองเหลือลบหนึ่งมันก็คือ ได้ว่าเป็น ลบหนึ่งส่วนสองนะ ตรงนี้ อย่ามางงนะอย่ามางงนะไอ้ลบเศษส่วนธรรมดาเนี่ย เข้าใจ เรามาจากไอ้สูตรครั้งที่แล้วไม่รู้ลืมยัง ไอ้ n x ยกกำลัง n เท่ากับ n x ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ไม่ต้องพยายามหาวิธีท่องจำสั้นกว่านี้นะจำแค่นี้ไม่ตายหรอกเข้าใจ ไม่ต้องไปพยายามหาจำอะไรสั้นกว่านี้จำแค่นี้ไม่ตายหรอก ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่ต้องจำเอง ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำโจทย์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ลิงก์โจทย์ไปข้างล่าง อ่าก็แค่นี้ เรื่องของพหุนามอ่ะเดี๋ยวจะลองให้อีกโจทย์หนึ่งเผื่อยังจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นส่วนใหญ่จะให้เข้าใจคำว่า ค่าคงที่ โจทย์ใหม่โจทย์ใหม่ อ่ะเจอรูปแบบนี้เป็นไงขั้นแรกทำไง อึ้งก่อนใช่ไหมแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้ใช้สูตรอะไรจากนอกเหนือจากที่เคยสอนไปเลย แค่มัน ให้เอ่อให้เข้าใจคำว่าค่าคงที่มากขึ้น เปลี่ยนรูป ดูนะไอ้ ไอ้หนึ่งส่วนล็อกพาย มันคือหนึ่งส่วนล็อกพายคูณกับหนึ่งส่วน รากที่สามของ x ใช่ไหม แล้วก็ ลบด้วย diff ของ x กำลังลบ square root e ได้เท่าไหร่ ขั้นแรกเลย diff ค่าคงที่หนึ่งส่วน log pi มันเป็นค่าคงที่ใช่ไหมก็ดึงออกมาไว้ข้างหน้า คูณด้วย diff ของ หนึ่งส่วน รากที่สามของ x มันคืออะไร รากที่สามของ x มันคือ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสามนั่นเอง diff diff ของ x ยกกำลัง root e root e มันคือค่าคงที่ใช่ไหม เพราะกดในเครื่องคิดเลขได้ เพราะฉะนั้นมันเข้าสูตรเลยเนี่ย x ยกกำลัง n x ยกกำลัง n n เป็นค่าคงที่ ก็จะได้ว่าเอา n ตบกำลังมาไว้ข้างหน้า ตบกำลังมาไว้ข้างหน้า คูณกับ x ยกกำลัง กำลังลดลงหนึ่ง ลบหนึ่ง อ๋อ ไอตัวไอตัวเนี้ย ตบขึ้นมาไว้ข้างบนได้ จะได้เป็น ของ x ยกกำลัง ลบหนึ่งส่วนสาม เวลาย้ายขึ้นมาเป็นตัวเศษก็ต้องใส่ลบให้มันเท่านั้น ตรงนี้ทำเสร็จไปแล้วลากลงมา ตรงที่ยังทำไม่เสร็จก็คือตรงที่ยังมีเครื่องหมาย d dx อยู่ตัวอื่นลอกลงมา ไอ้ตรงเนี้ยดิฟได้อะไร เข้าสูตรนี้เลยเห็นไหม ก็ใส่วงเล็บให้มันหน่อย ลบ หนึ่งส่วนสาม คูณด้วย x ยกกำลัง ลบหนึ่งส่วนสามลบด้วยหนึ่ง หนึ่งลบด้วยหนึ่งมันคืออะไรคือลบสาม ส่วนสาม ลบหนึ่งลบสามกลายเป็นลบสี่ส่วนสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้กลายเป็นลบสี่ส่วนสาม ลบด้วย ตัวนี้ อ่าก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ถ้าที่เหลือก็แค่อยากจัดรูปให้สวยงามก็ทำไปแล้วแต่ อ่า ไอ้ x ยกกำลังลบสี่ส่วนสามมันก็คือ x ยกกำลังสี่ส่วนสามนั่นเอง โดยย้ายไม่เป็นอยู่ข้างใต้ ลบ ไอ้ตัวนี้ อ่ะถ้าเกิดอยากให้มันสวยก็เอาแบบนี้ก็ได้ ก็คือที่จริงงานเสร็จตั้งแต่บรรทัดนี้แล้วเนี่ยเสร็จตั้งแต่บรรทัดนี้แล้ว เสร็จตั้งแต่ตรงนี้แล้ว มันเสร็จตั้งแต่ตอนที่ไม่มี d dx หลงเหลือ เสร็จตั้งแต่บรรทัดนี้ อ่ะเดี๋ยวก็ลองทำฝึกทำโจทย์ดูพอทำโจทย์คล่องแล้วก็ค่อยไปเรียนรู้สูตรใหม่นะ ไอ้แป๊บเนี้ยไอ้ทำสักประมาณสิบข้อหรือ ห้าหก ข้อเนี่ยก็คล่องแล้วแหละเพราะมันยังเริ่มง่ายอยู่ เดี๋ยวจะให้โจทย์ไว้ข้างใต้คลิป ตรง วิดีโอ description นะรายละเอียดข้อมูลวิดีโอ ก็ลองไปทำดู เป็นลิงก์ ให้ฝึกลองทำโจทย์ ของเอ่อ ของคนอื่นเขาอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ ครั้งหน้าก็จะเป็น สูตรใหม่ละ